ก็อยากจะหาอาชีพที่ว่า พอทำไม่ยากนะ
พอดีได้ไปอ่านในตามเพจแล้วก็ดูเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆ รู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่กำลังมาเพราะว่าตอนนี้ปู ปูนาในประเทศเราต้องนำเข้าอย่างเดียว
น้องสาวกับพ่อเนี่ยเขาสนใจ สนใจเพราะว่าเกษตรอินทรีย์อะค่ะ พวกมันจะทำศูนย์การเรียนรู้อย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องหาหลาย ๆ อย่าง ก็เลยมาดูที่ฟาร์ม เกี่ยวกับปูนา เพราะว่าทางบ้านยังไม่มีอะค่ะ
ดูแล้วน่าสนใจอะค่ะ แล้วก็ชอบอะไรที่แบบว่าเลี้ยงปูนาที่แบบเป็นปูนาน้ำใสมันดูสะอาดอะค่ะ
ดูโฆษณาจากในเฟซค่ะ คือดูความเป็นไปได้ตามข้อความที่ที่เขาโฆษณาอะไรตรงเนี้ย ตลาดยังไปได้ไกลอะค่ะ
ปูนาน้ำใสพี่ศรีการันตีได้เลยว่าพี่ศรีเป็นเจ้าแรกที่คิดขึ้นมานะคะ
ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันทั้งในเรื่องของการเลี้ยงแล้วก็ในเรื่องของ business card อะไรพวกนี้ในการทำตลาด ก็ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกันเรื่องออนไลน์ต่อตลาดออนไลน์ต่อ
จากการที่ได้มาก็มี ความรู้เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่า เราก็ สามารถที่จะทำได้ถ้าเราลงมือทำนะฮะ
ก็ได้ความรู้เยอะนะคะ เยอะมาก เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานทางนี้เลย แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง แต่พอมาอบรมเราก็ได้รู้ว่าเราควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อน ควรจะ เริ่มทำจากตรงไหนไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
ความรู้ความรู้ในการเลี้ยง แล้วก็มาดูของจริงว่า อุปกรณ์ในการเลี้ยงมีอะไรบ้าง ช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางการตลาด รวมทั้ง อาหารมันด้วย อาหารมันจะจะถามพี่เขาให้เข้าใจว่าถ้าเราเลี้ยงไปแล้วเนี่ยลูกมันจะให้ยังไง ตัวโตมาหน่อยจะให้ยังไง แล้วตัวโตตัวเต็มวัยจะให้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ความรู้ขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่มาลงทะเบียนไว้ก็คือรับชุดทดลองไปก่อน ได้ลองเลี้ยงปูก็รอด <laughs> รอดเยอะ ประทับใจค่ะ
พี่ศรีพูดการันตีได้เลยว่าเป็นคอร์สปูนาที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ แล้วก็เป็นคอร์สเดียวที่เสียเงิน ห้าพัน บาท คุณจะสามารถหาเรียนได้ตามฟาร์มต่างๆ สามร้อย หนึ่งร้อย เยอะแยะเลยตอนนี้เพราะทุกคนคิดว่าพี่ศรีรวยจาก สัมมนารวยจากการอบรม ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าไอ้อบรม ห้าพัน ของเราเนี่ยพี่ศรีได้เท่าไหร่ ชุดทดลองเลี้ยงไปแล้วพี่ศรีขายปกติพี่ศรีก็ขาย สามพันห้าร้อย ไปละ สามพันห้าร้อย เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่พี่ศรีเจอมาพี่ศรีเอามาถ่ายทอด ปูเราควรใช้ปูวัยรุ่น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอมันออกออกลูกแล้ว มันก็ยังสามารถผสมพันธุ์แล้วออกลูกได้อีกสองรอบถึงสามรอบ ให้เราทำยังไงคะ ขายพ่อแม่พันธุ์มันไปถ้าคุณจะซื้ออะไรที่เสียเปรียบคุณยังไม่ต้องซื้อพี่ศรีจะเป็นคนที่ตรงๆแล้วก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องระแวงพี่ศรีเลย สิ่งที่พี่ศรีแนะนำคือสิ่งที่ดีที่สุด